รีวิวนะครับกีตาร์โปร่งนะครับยี่ห้อ Dream นะครับตัวนี้ที่ลงขายนะครับ ที่ตัวนี้ขาย800 บาทเลยนะครับตัวนี้ผมทำการเปลี่ยน nut ใหม่นะครับเปลี่ยน nut ใหม่นะครับเปลี่ยนลูกบิดใหม่นะลูกบิดใหม่ด้วยนะครับทั้งชุดเลยนะครับ นี่สองแถวเลยนะครับนี่บนล่างเลยแล้วก็เปลี่ยน nut ใหม่ เปลี่ยนสายใหม่นะครับสายเบอร์10นะฮะแล้วก็เปลี่ยน saddle ใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็ตั้ง touching action ไม่สูงมากนะ ต่ำๆเล่นง่ายเลย ประมาณ2นะ2นิดๆนะ แต่คอร์ดต้นๆเนี่ยจับง่ายครับตรงนี้จับนุ่มเลยเนี่ยคอร์ด F จับง่ายเลยครับเนี่ย เสียงก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับก็รีวิวประมาณนี้นะคอร์ดง่ายๆ ประมาณนี้นะครับ800 บาทนะครับเล่นได้ประมาณนี้เลยแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนเข้าไปเนี่ยก็ ประมาณนั้นเลยคอตรงนะครับขันได้ปกตินะคอผมดู action แล้วก็คอตรงปกติเลยนะครับเล็งอย่างนี้นะครับคอตรงปกติเลยนะหน้าคอนะแล้วก็ขันคอตรงนี้นะครับได้ปกติเลยนะครับโอเค800 บาทนะครับดีมกีตาร์นะครับกีตาร์โปร่งเล่นได้เลยนะครับเล่นง่ายมือใหม่มือเก่าเล่นได้หมด เอาไปดีดวงลงวงเหล้าปาตรงปาร์ตี้ไม่ต้องห่วงสภาพครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ผ่านมาสมควรอยู่แต่ที่ขายราคานี้เพราะว่าดีมเนี่ยเป็นแบรนด์เก่าแก่นะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผม ไม้เป็นไม้เลยเป็นไม้แท้ด้วยนะ เสียงกังวานดีนะดีดนิ้วก็ โอเคนะครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ